สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำต้มยำนะคะ ใบมะขามอ่อนนะคะ มีข่าตะไคร้หัวหอมนะคะ เราใส่ไปในหม้อแล้วนะคะ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีนะคะนี่นะคะ แล้วก็ปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูการทำเลยนะคะ ค่ะ จะเปิดแก๊สนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ นี่นะคะ มีข่าตะไคร้นะคะ หัวหอมนะคะ เราปรุงรสไว้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการที่เราจะใส่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต้มน้ำให้เขาให้เดือดนะคะ ให้เดือดปิดฝาสักพักดูนะคะ ค่ะ ปิดฝานะคะ ปิดฝาลงไปนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำเขาก็จะเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะต้มยำนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ด้วยปลานี้นะคะ นี่ค่ะ ปลาชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะปลานิลตัวใหญ่นะคะ ให้น้ำเขาเดือดพล่านก่อนนะคะ เราถึงจะใส่นะคะ เราก็จะใส่ปลานี้ลงไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยชมเลยนะคะ เอาน้ำที่เดือดแล้วนะคะ เดือดแรงมากนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ เราจะต้มนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วต้มลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่นี่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ ให้เขาแบบว่าอยู่ข้างในนะคะ ต้มปลานะคะ ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำไปนะคะ ค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดนะคะ ให้เดือดพอที่นะคะ นี่นะคะ ก็เดือดนะคะ ก็จะมีนะคะ อุปกรณ์นะคะ ใบมะขามอ่อนอันนี้นะคะ มะขามอ่อนนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรบ้างนะคะ แล้วน้ำนะคะ น้ำมะขามนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ ใส่ไปนะคะ ให้ไฟเขาให้ไฟเขาแรงๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ต้มนะคะ ต้มนานหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ รอนะคะ รอนะคะ ค่ะ ต้องให้เขาแบบว่าเหลืองนะคะ ปิดฝานะคะ ให้น้ำเขาเดือดนะคะ ก็มีอุปกรณ์แค่นี้นะคะ เราจะปรุงรสไปเลยนะคะ ปรุงรสไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ ต้มยำนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ก็รอเวลานะคะ ให้ปลาเดือดนะคะ แล้วก็น้ำเดือดนะคะ แล้วเราถึงจะใส่มะขามอ่อนลงไปนะคะ ค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ไฟกำลังและเร่ง เร่งไฟอยู่นะคะ ค่ะ นี่นะคะกำลังเดือดนะคะ ก็รอนะคะค่ะ ทำนะคะมะขามอ่อนนี่นะคะ ก็เด็ดมานะคะ อ่อนๆเลยนะคะ อ่อนๆนะคะ ถ้าใบอ่อนแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องหรอกเพราะเขาอ่อนอยู่แล้วนะคะ ใบที่เขาอ่อนเหรอคะ เราไม่ต้องเราไม่ใส่หมดเลยนะคะ แต่ให้ดูนะคะมัน ถ้าเราถ้าถ้าไม่เปรี้ยวนะคะ เราก็ใส่นะคะ ใส่ใหม่นะคะ นี่คือใบมะขามอ่อนนะคะ ค่ะให้เขาเดือดนะคะ เดือดนะคะ จนสุกนะคะ นี่นะคะ ค่ะ รอไปนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ก็สักพักใหญ่ๆนะคะ สี่ห้านาทีนะคะ จนแบบว่า ปลาปลาเดือดแล้วนะคะ ค่ะน้ำมันต้องให้น้ำนะคะ ขึ้นเยอะๆนะคะ ความร้อนนะคะ เข้าไปตัวในเนื้อปลานะคะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ใบมะขาม เพราะว่าเครื่องปรุงรสนะคะ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำเดือดแล้วนะ ค่ะน้ำเดือดเนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ปลาเขาเดือดนะคะ ปลาจะจะสุกนานหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็กลับตรงนี้หน่อยนะคะ กลับปลานะคะ ปิดฝาอีกนิดนึง ค่ะรอเวลานะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะคะค่ะไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้วนะคะ เราจะจะดับกลิ่นด้วยนะคะ ด้วยนี่นะคะ เราใส่นี่ไปครึ่งนึงก่อนนะคะ ค่ะดับกลิ่นเอาไว้นะคะ ค่ะ นี่นะคะอันนี้เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ ค่ะ ใส่เพื่อดับกลิ่นนะคะ ค่ะ ใส่ใบนะคะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ค่ะไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะคะ นี่นะคะ เอามะขามเอามะขามเปียกใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำนะคะ แบบนี้นะคะ เราใส่มะขามอ่อนนี่ใบมะขามอ่อนนะคะ ใส่มะขามอ่อนไปนะคะ ค่ะมะขามอ่อนต้องใส่เยอะๆหน่อยมันน้อยไป ใส่ไปนะคะ ค่ะนี่นะคะ ค่ะปลาต้มปลานะคะใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนแบบ ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะง่ายๆค่ะอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมีอะไรค่ะใส่พริกป่นไปนิดนึงนะคะ ค่ะ เดือดแล้วนะคะเดือดมากๆนะคะ นี่นะคะ เราก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะให้เขาเนื้อเนื้อเขาเข้าที่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างนะคะแล้วก็ ว่ารสเขากลมกล่อมหรือยังนะคะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะค่ะ รสกำลังกินเลยนะคะ กำลังกินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราใส่ผักชีนี่นะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงน้ำปลายังไม่ได้ใส่นะคะน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีกนะคะ ใส่มะขามอ่อนเยอะๆถึงจะอร่อยดีนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาตักเตรียมกันเลยนะคะ ค่ะจะใช้ นี่ผักชีฝรั่งนะคะเราเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะเราใช้ผักเยอะ ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นะคะแล้วก็ปิดแก๊สนะคะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะให้ ให้พี่น้องนะคะได้รับทานนะคะ ค่ะนี่นะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ตักนะคะ ตักเลยนะคะตอนนี้เราเอาหัวไว้ก่อนนะคะเราตักตรงหัวนะคะ หัวนะคะ นี่คือหัวปลานะคะ ตักแบบร้อนๆนะคะ นี่ค่ะลงมาตรงนี้เลยนะคะจะเยอะไปหน่อยนะ นะคะหกร้อนๆร้อนๆนะคะร้อนมากค่ะ ค่ะใบมะขามอ่อนก็จะอ่อนมากนะคะ ค่ะนี่นะคะเราตักนะคะ ความร้อนของปลานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตักไปนะคะ เราจะเน้นเน้นเนื้อปลานะคะแล้วก็น้ำนิดหน่อยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็เน้นเนื้อนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เนื้อปลานะคะเป็นใหญ่ไปนะ ค่ะแล้วก็เอาน้ำแล้วกันนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะ ต้มยำมะขามอ่อนนะคะปลานิลนะคะ ปลานิลนะคะนี่นะคะ ค่ะมันมีเนื้อเล็กๆอีกนะคะ เนื้อเขาจะใหญ่นะคะ ช่วงนี้เนื้อใหญ่นะคะเราเอาเราจะทำแต่ชิ้นใหญ่ๆไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะชิ้นขนาดนี้นะคะ นี่นะคะชิ้นขนาดนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเอาหัวก่อนนะคะบางบางคนชอบกินหัวนะคะ ชอบกินหัวนะคะ ค่ะ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยอาหารนะคะ ต้ม ต้มยำใบมะขามอ่อนปลานิลนะคะ นี่นะคะต้มยำใบมะขามอ่อนปลานิลนะคะ ขอบคุณนะคะพี่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ครอบครัวนะคะมีแต่สิ่งดีๆและอบอุ่นนะคะในครอบครัวนะคะอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะกดแชร์และกดกระดิ่งนะกิ้งๆนะคะให้น้าส้มนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ